สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ INFRA News วันนี้เรามีข่าวที่หลายคนรอคอยมาอัปเดตกันแบบเจาะลึกครับ นั่นก็คือความคืบหน้าล่าสุดของเมกะโปรเจกต์รถไฟความเร็วสูงไทยจีน ที่ตอนนี้กำลังเดินหน้าเต็มกำลัง โดยเฉพาะเฟสที่ 2 ช่วงนครราชสีมาหนองคาย ที่มีความชัดเจนออกมาแล้วครับ เตรียมตัวให้พร้อมแล้วไปติดตามรายละเอียดพร้อมกันเลยครับ ล่าสุดการรถไฟแห่งประเทศไทย หรือรฟท.ได้จัดเวทีรับฟังความคิดเห็นของประชาชนครั้งสำคัญ เพื่อแนะนำโครงการและแนวทางการดึงเอกชนเข้ามาร่วมลงทุนในรูปแบบ PPP สำหรับโครงการรถไฟความเร็วสูงกรุงเทพหนองคาย คุณวีริศ อมรปาน ผู้ว่าการรฟท.ได้ให้ข้อมูลที่น่าสนใจมากครับ ว่ารฟท.กำลังจะเปิดให้เอกชนเข้ามาร่วมลงทุน หรือที่เรียกว่า PPP Public Private Partnership ในส่วนที่สำคัญมากๆ นั่นก็คือการติดตั้งงานระบบ การบริหารจัดการเดินรถ และการซ่อมบำรุงตลอดทั้งเส้นทางครับ นี่ถือเป็นก้าวสำคัญที่จะช่วยลดภาระงบประมาณของภาครัฐ และยังเป็นการนำความเชี่ยวชาญของภาคเอกชน เข้ามาช่วยให้การเดินรถมีประสิทธิภาพสูงสุด ทั้งในเรื่องความปลอดภัย ความตรงต่อเวลา และที่สำคัญคือการถ่ายทอดเทคโนโลยีที่ทันสมัยเข้ามาสู่ประเทศไทยด้วยครับ แล้วไทม์ไลน์หลังจากนี้จะเป็นอย่างไรต่อไป เรากางแผนให้ดูกันชัดๆเลยครับ กันยายน 2568 จะมีการจัดสัมมนาสรุปผลโครงการอีกครั้ง ตุลาคม 2568 เปิดรับฟังความคิดเห็นจากภาคเอกชน หรือ Market Sounding เพื่อดูว่ามีใครสนใจบ้าง ธันวาคม 2568 สรุปผลการศึกษาทั้งหมด เสนอไปยังกระทรวงคมนาคม ไตรมาสที่ 1 ปี 2569 เสนอเรื่องเข้าคณะรัฐมนตรี หรือครม.เพื่อขออนุมัติ ไตรมาสที่ 3 ปี 2569 หากครม.ไฟเขียวก็จะเปิดประมูลหาเอกชนทันทีครับ และคาดว่าเราจะได้ผู้ชนะการประมูลภายในปลายปี 2569 และจะสามารถเริ่มงานได้ภายในปี 2570 ครับ ทีนี้มาเจาะลึกกันที่รายละเอียดของการก่อสร้างกันบ้างครับ โครงการนี้แบ่งออกเป็น 2 ระยะ คือ ระยะที่ 1 กรุงเทพนครราชสีมา ตอนนี้กำลังก่อสร้างกันอยู่ คาดว่าจะเปิดให้บริการได้ในปี 2572 ซึ่งเอกชนที่ชนะการประมูล PPP นี้ จะเข้ามาดูแลเรื่องการเดินรถและซ่อมบำรุงครับ ส่วนงานระบบราง ระบบไฟฟ้า และขบวนรถไฟฟูซิงฮาว 4 ขบวนแรก นั้นเป็นความร่วมมือกับทางจีนที่เซ็นสัญญากันไปแล้วครับ และส่วนที่ทุกคนจับตามอง ระยะที่ 2 นครราชสีมาหนองคาย ที่มีมูลค่าโครงการสูงถึง 3.4 แสนล้านบาท ตอนนี้ก็มีความคืบหน้าอย่างมากครับ รฟท.ได้เรียนรู้จากบทเรียนของเฟสแรก ที่การแบ่งสัญญาย่อยมากเกินไปทำให้เกิดความล่าช้า ในเฟสที่ 2 นี้จึงมีการปรับแผนใหม่ โดยจะแบ่งงานโยธาออกเป็น 7 สัญญา และงานศูนย์ซ่อมบำรุงอีก 1 สัญญา เพื่อให้การก่อสร้างรวดเร็วและไร้รอยต่อมากขึ้นครับ สำหรับไทม์ไลน์การก่อสร้างงานโยธาของระยะที่ 2 คาดว่าจะสามารถเปิดประมูลได้ในเดือนกันยายน 2568 เริ่มก่อสร้างในปี 2569 และจะเปิดให้บริการได้ในปี 2574 ครับ เมื่อทุกอย่างเสร็จสมบูรณ์ เราจะมีรถไฟความเร็วสูงที่วิ่งตลอดเส้นทางกรุงเทพหนองคาย ระยะทางรวมกว่า 600 กิโลเมตร และจะใช้เวลาเดินทางเพียงประมาณ 3 ชั่วโมง 30 นาทีเท่านั้นครับ แล้วใครกันนะ ที่จะเข้ามาลงทุนในโปรเจกต์ระดับแสนล้านนี้ คุณวีริศคาดว่าน่าจะได้รับความสนใจจากผู้ให้บริการเดินรถไฟฟ้าในไทย ที่มีประสบการณ์อยู่แล้วประมาณ 2-3 ราย ส่วนบริษัทต่างชาติอย่างจีนก็แสดงความสนใจเช่นกันครับ แต่อาจจะต้องมาในรูปแบบของการจับมือเป็นพันธมิตรกับบริษัทของไทยครับ สรุปง่ายๆนะครับ นี่คือการพลิกโฉมหน้าประวัติศาสตร์การคมนาคมของไทยอย่างแท้จริง โครงการรถไฟความเร็วสูงไทยจีน ไม่ใช่แค่การสร้างรถไฟ แต่คือการสร้างอนาคตใหม่ให้กับเศรษฐกิจ การท่องเที่ยว และการเชื่อมโยงประเทศไทยเข้ากับภูมิภาค ตั้งแต่ลาวไปจนถึงจีนครับ เมื่อเปิดให้บริการครบทั้งเส้นทางในปี 2574 คาดว่าจะมีผู้โดยสารใช้บริการราว 7,000 คนต่อวัน ถือเป็นอีกหนึ่งก้าวสำคัญในการยกระดับประเทศไทย สู่มาตรฐานสากลครับ ทั้งหมดนี้คือความคืบหน้าล่าสุดของรถไฟความเร็วสูงไทยจีน ที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ เรียกได้ว่าเห็นภาพอนาคตที่ชัดเจนขึ้นมากเลยทีเดียวครับ แน่นอนว่าทางช่องของเราจะคอยติดตาม และนำเสนอความคืบหน้าอย่างต่อเนื่องแน่นอนครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อไม่พลาดข่าวสารสำคัญแบบนี้อีกนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ